สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บุ๋ม ปนัดดา สวยและเก่งมาก บุ๋ม ปนัดดาเรียนจบ ป.เอก นำความรู้ช่วยเหลือสังคมที่ได้รับความเดือดร้อน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรที่เก่ง และมีความสามารถมากๆ สำหรับทางด้านบุ๋ม ปนัดดา ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นคนที่เก่ง และมีผลงานมากมายในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการทำงาน และในด้านการเรียน เธอก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่อุทิศตนช่วยเหลือสังคม เรียกได้ว่าการทำความดีของเธอนั้นมากมายหลายอย่าง เป็นหนึ่งคนที่น่าชื่นชมและน่าเอาเป็นตัวอย่างมากๆเลยทีเดียว สำหรับทางด้านสาวสวยมากความสามารถอย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี แน่นอนว่าหลายคนคงรู้จักเธอในนามนางสาวไทย เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากตำแหน่งนางสาวไทยในปีพศสองห้าสี่สาม และได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนอีกด้วย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเข้ามารับบทบาทการเป็นพิธีกรในวงการบันเทิงไทย และหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานทางด้านการแสดงมากมาย นอกจากการทำงานแล้วด้านการเรียนก็ไม่แพ้กัน เพราะเธอได้จบปริญญาตรี และต่อด้วยปริญญาโท ด้านบริหารธุรกิจระหว่างประเทศที่ออสเตรเลีย ปริญญาโทใบที่สอง ด้านปรัชญาการดำเนินธุรกิจ และต่อด้วยปริญญาเอกในสาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต นอกจากนี้เธอยังนำความรู้ของเธอมาช่วยสังคมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชำนาญการ คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์ และอุตสาหกรรมวุฒิสภา อีกทั้งเธอยังมีโครงการช่วยเหลือเด็กและสตรี และเป็นประธานองค์กรทำดีที่ออกช่วยเหลือสังคมที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นอุทิศให้สังคมในการทำความดี น่าชื่นชมจริงๆสำหรับสาวคนนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ